สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Zero เอฟ พี เอส นะครับวันนี้จะจะมาบอกเทคนิค แล้วก็คลิปหน้าจะมาบอกวิธีการหาการตั้งค่านะครับ โอเค เก็บปืนยังไงให้ไวนะครับ เช่นปืนอย่างนี้ใช่ไหม เราเนี่ยจะไม่ไปแล้วก็กด F ไม่เอานะครับ แต่ถ้าสมมติเราวิ่งไปแล้วทุกคนดูนะ ผมจะกด F รัวๆดูดิผมกด F รัวๆเลยนะ เห็นไหมมันไม่ติด แต่ถ้าสมมุติ เราอย่างนี้แล้วก็ลากเข้ากระเป๋าทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูนะ นี่คือเทคนิคแรกนะครับ วิธีการ เก็บปืนไปนะปุ๊บเห็นไหมลากมาเห็นไหม อันนี้ผมจะเก็บสองอันเลย เห็นไหมทุกคนผมวิ่งแล้วผมยังเก็บปืนทันเลย อ่ะ อันนี้ทุกคนก็ต้องไปฝึกนะผมฝึกใช้เวลานานอยู่นะมันก็ต้องฝึกเรื่อยๆครับถ้าสมมุติเรา ผมแนะนำนะใครที่อยากจะฝึกไวๆนะให้เราไปลงเมืองบูนะครับเมืองบูที่เมืองเดือดๆเลยเช่น แบบเนี่ยเราก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้ว อ่ะหลังจากที่เทคนิคที่หนึ่งเราบอกเสร็จไปแล้วเราจะมาบอกกันที่เทคนิคที่สองนะเทคนิคที่สองคือการ reload ยังไงให้ไวคีย์บอร์ดผมก่อนนะครับดูตรงคีย์บอร์ดผมก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตขยายคีย์บอร์ดผมได้ไหม อ่ะ ทุกคนดูตรงคีย์บอร์ดผมนะ ทุกคนดูตรงคีย์บอร์ดผมอย่างเดียวเลยนะ ผมจะกด ปืนเนี่ย เลขหนึ่งใช่ไหม กด reload เก็บปืนเลขหนึ่งเห็นไหมครับ X อันนี้ x สองเห็นไหมครับ ปึ๊บทุกคนเลยนะ x สอง อันนี้เราก็ต้องดูนะครับดูให้เป็นนะที่สามกับสี่นะครับเทคนิคที่สามเนี่ยวันนี้เราจะมาสอนวิธีการวิ่งสไลด์อย่างนี้นะเห็นไหม ก็จะแบบดูแบบ อ่ะ ตัวนิ่งๆนะวิธีการทำง่ายๆ นะครับ เราต้องมากด setting ก่อนนะครับแล้วปุ่มนั่งของผมเป็นปุ่ม shift ปุ่มวิ่งของผมเป็นจะเป็นปุ่ม ปุ่มเมาส์สี่นะครับเมาส์สี่ก็คือตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ให้เรามากดคอนโซลนะครับแล้วเปลี่ยนจากนั่งเนี่ยเป็น เป็นโฮนะครับแล้วก็ sprint ของผมคือวิ่งในผมเปลี่ยนเป็น toggle ก็คือกดทีเดียวนะครับ ผมจะให้ดูนะ คือตอนนี้ผมไม่ต้องกดวิ่งละผมกด W อย่างเดียวนะครับแต่แล้วก็ปุ่มนั่งผมเป็นปุ่ม shift ใช่ไหมผมจะกด shift ดูปุ๊บใช่ไหม แล้วผมเปิด W อ่า อันนี้ ต้องทำอะไรครับ วิ่ง shift W เห็นไหมครับวิ่ง shift W อ่ะนี่ทำมีไปเรื่อยๆครับตอนนี้ รถไม่มีแล้ว โอเค วิ่ง shift W ไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยๆนะอันนี้เราจะมา ฝึกไปเรื่อยๆผมจะวิ่งไปหารถคันนั้นแบบนี้นะ ครับโอเคหลังจากที่ทุกคนฝึกเสร็จแล้วเราจะมา ฝึกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือเทคนิคยิงบนรถนั่นเองนะครับ ยิงบนรถนะเทคนิคนี้นะครับ เราจะต้องมีตั้งค่านิดนึงนะครับ กดตั้งค่ากดอันที่สามเลื่อนลงมาครับ มันจะเป็นตรงนี้นะเราตั้งค่าทับไปเลยนะครับ อ่ะทุกคนตั้งค่าตามผม W อ่ะ อันนี้ผมจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ รถเนี่ย ถ้าสมมุติเราขับรถไปอยู่ใช่ไหม แล้วเรากด Q รถมันจะค่อยๆลดความไวความไวแบบฉับพลันนะครับ แต่ถ้าสมมติเรากด W เอาไว้ดูก่อน W แล้วกด มาใช่ยิงอยู่นั่นแหละหมด กด W แล้วกด Q นั่นแหละมันรถยังไหลอยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถเอามายิงได้นะครับผม โอเค เทคนิคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ผมไลฟ์ที่ซุปทุกวันนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย